สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วิธีร้อยในช่วงเทศกาลหรือเตรียมการร้อยให้ไวและให้ทันนะครับ อันนี้ผมจะ เสียบ ดอกดาวเรืองกับดอกรักไว้ในเข็มเลยนะครับ ทั้งหมดนี้ 200 เล่มนะครับ ก็คือจะร้อยไว้แบบนี้นะครับ เสียบแบบนี้เตรียมไว้ก่อนนะครับ แล้วมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้เป็นอุบะนะครับที่ ผมจ้างหรือ เตรียมไว้นะครับรูดเตรียมไว้แบบนี้เลยนะครับ เพื่อที่การร้อยจะ ลดขั้นตอนลงนะครับ และจะได้ไวเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้คือ ภาพแรกที่ผ่านมานะครับ อันนี้ใส่มะลิแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ช่วงนี้ช่วงเทศกาลดอกรักก็แพงก็จะใส่แค่ ดอกเดียวนะครับ ดอกรัก ด้านบน 1 เม็ดนะครับ ด้านล่างอีก 1 เม็ดนะครับ พอออกมาก็จะเป็น แบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือผม ร้อย ครั้งละ 100 พวงนะครับ ก็จะ ได้ประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับเพื่อนมือใหม่ ไม่แนะนำทำตามผมนะครับ เพราะว่า มะลิจะบานนะครับ ก็ อันนี้เป็นอุบะนะครับ ก็คือจะรูดแบบนี้นะครับ ก็รูด เหมือนคลิปที่ผมสอนผ่านมานะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆยัง จะย้อนไปดูก็ผมสร้าง playlist ไว้นะครับ เข้าไปที่ช่องผมนะครับ พวงมาลัยนครินทร์นะครับ และ playlist ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ ให้กดไปที่ playlist นะครับ จะมีวิธีร้อยพวงมาลัยนะครับ แบบง่ายนะครับ เข้าไปที่ playlist นั้นเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะไวและลดขั้นตอนนะครับ ส่วนอุบะผมจ้างเขารูดร้อยละ 15 บาทนะครับ ถ้ารูดดอกรัก 3 เม็ดนะครับ อันนี้เป็นโบนะครับ ผมจะมัด ใส่ถุง ครั้งละ 10 พวงนะครับ ก็วิธีผูกก็เหมือนเดิมนะครับ แต่อันนี้ผมก็ แบบว่าจะถูกผูกประมาณทบเดียว แต่เพื่อนๆสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่คล่องตัวแล้ว แนะนำให้ผูก2ทบนะครับ กันหลุดนะครับ แต่อันนี้ผมจะดึงแบบแน่นเลยนะครับ คือกดแบบแล้วก็ผูกไฟกันนะครับ ก็ผูกแบบนี้ไป จนครบ 10 พวงนะครับ โบ1ผมเรียกว่า1อันแล้วกันนะครับ ก็เท่ากับ 10 พวงนะครับ ก็จะไล่ทีละข้างนะครับ ผูกไปทีละข้างนะครับ ไล่โบไปเรื่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆ FC สงสัยขั้นตอนไหนหรือ สอบถามอย่างอื่นเกี่ยวกับการร้อยมาลัยหรือการดูดอกไม้สด ว่าดูอย่างไร ก็ผมจะมีคลิปให้ คัดดอกดาวเรืองไว้นะครับ ให้เพื่อนๆไปรับชมได้เลยนะครับ ก็จะมีอยู่ในสอนร้อยพวงมาลัยนะครับ ก็จะได้แบบ ลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือ1ข้างนะครับ ผูกเสร็จแล้วนะครับ และอีกข้างหนึ่งก็ผูกเหมือนกันนะครับ ถุงที่ผมใส่ร้อยพวงมาลัย ผมจะใช้ขนาด 9x18 นะครับ ก็อันนี้ผูกเสร็จแล้วนะครับ 2 ด้าน ก็เดี๋ยวจะใส่ถุงนะครับ ก็ใช้ป๊อกกี้ฉีดนะครับ ฉีดพ่นบริเวณดอกมะลินะครับ เพื่อเวลาแช่เย็นก็จะได้เย็นไวนะครับ และป้องกันไม่ให้มะลิบานด้วยนะครับ อันนี้ก็จะใส่ถุงเลยนะครับ ใส่ถุงเป็นพวงแบบนี้เลยนะครับ 10 ดอก 10 พวงนะครับ ทุกครั้งก็จะใส่แบบนี้นะครับ 10 พวงเลยนะครับ แล้วก็ผูกนะครับ ผูกถุงเลยนะครับ หรือเพื่อนๆจะใช้ถุงหนาฟานี่ก็ได้นะครับ ถ้าถุงหนาก็ ดอกมะลิก็จะบานช้าอีกนิดนึงนะครับ ผูกไปเรื่อยเลยนะครับ ผูกจน ไม่ให้น้ำเข้าได้นะครับ ผูกพอประมาณครับ ผูกแบบนี้นะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะนำไปแช่น้ำแข็งให้เพื่อนๆชมเลยนะครับ อันนี้คือถังน้ำแข็งนะครับ ถังน้ำแข็งนี้ผมจะใช้ 400 ลิตรนะครับ ผมจะใช้น้ำแข็ง เต็มถังเลยนะครับ เพราะว่าความเย็นจะได้เย็นพอดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ผมจะโกยน้ำแข็ง เป็นช่องนะครับ ช่อง ลงไป เกือบถึงก้นถังนะครับ ผมจะทิ้งช่วง น้ำแข็งหนาจากก้นถังขึ้นมา ประมาณ 5 นิ้วนะครับ เนี่ยครับวิธี ผมก็จะโกยน้ำแข็งขึ้นมาเป็นช่องนะครับ คือช่องยาวเลยครับ อันนี้เป็นน้ำแข็ง ป่นละเอียดนะครับ อันนี้คือ โกยขึ้นไปเสร็จแล้วนะครับ ก็จะน้ำแข็งก้นข้างล่างก็จะประมาณ หนาประมาณ 5 นิ้วนะครับ ก็คือผมจะใช้ แช่ไว้ 1 อาทิตย์นะครับ ต่อพระนะครับ ก็ต่อไปก็จะนำพวงมาลัยลงไปเลี้ยงนะครับ ก็คือเอาโบพับ นะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ เอาลงไปนะครับ เอาลงไปเรียงนะครับ ผมจะเรียงตะแคงนิดนึงนะครับ แล้วก็เว้นช่องไฟไว้ตรงมะลินิดนึงนะครับ ก็นี่เรียงแบบนี้นะครับ แถวหนึ่งผมเรียงได้ประมาณ 80 นะครับ แต่ถ้าดอกดาวเรืองเล็กกว่านี้ก็จะได้ประมาณ 100 ต่อแถวนะครับ หลังจากนั้นก็จะใช้ น้ำแข็ง โรยลงไปนะครับ จะมีตรงช่องไฟนี่นะครับ ช่องไฟที่ผมเว้นไว้นะครับ เพื่อให้มะลิ ได้น้ำแข็งเย็นนะครับ ก็ ค่อยๆโรยลงไปนะครับ น้ำแข็งป่นบดละเอียดเลยนะครับ อันนี้ผมจะแช่ไว้ประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ อยู่ได้ 1 อาทิตย์ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่เอาขึ้นมาใช้เลย เท่าที่ผมใช้มาก็คืออยู่ได้ 2 อาทิตย์สูงสุดเลยนะครับ ที่ผมทำมานะครับ ดอกมะลิก็จะแย้มนิดๆนะครับ ถ้าเราไม่เอาขึ้นเอาลงก็ดอกมะลิจะไม่ช้ำนะครับ ดอกมะลิอันนี้จะไม่ใส่น้ำยานะครับ ก็อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ